สวัสดีค่ะ เสียงเปลี่ยนเมืองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ เดือนนี้มกราคมนะคะ เป็นเดือนของวันครูและวันเด็กค่ะ ในวันที่สังคมไทยเราคุยถึงความฝันของลูกๆหลานๆ ความฝันของเด็กๆ แต่ว่าวันนี้ยังมีเด็กอีกหลายคนในประเทศไทยนะคะ ยังไม่มีความฝัน เด็กบางคนมีค่ะ แต่ไม่กล้าจะฝัน หนึ่งในนั้นคือเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยค่ะ บนเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศไปจนถึงเส้นแบ่งสถานะทางสังคม วันนี้การศึกษาถูกยกให้เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน และเป็นเครื่องมือในการสร้างความเสมอภาคแก่ผู้คนนะคะ เด็กทุกคนควรจะได้เข้าถึงการศึกษานี่เป็นโจทย์สำคัญที่ทั่วโลกให้ความสนใจค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการปี 2568 พบว่าวันนี้มีเด็กนักเรียนที่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าหลักฐานทางทะเบียนราษฎรจำนวน 184,000 กว่าคนนะคะ กลุ่มนี้เข้าเรียนในโรงเรียนด้วยระบบ G ค่ะ เรียกกันว่า G Code โดยการออกรหัสประจำตัวนักเรียน 13 หลักสำหรับเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติ เป็นระบบการลงทะเบียนชั่วคราวเพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถเข้าเรียนได้ เด็กรหัส G มีอยู่หลายช่วงวัยนะคะ แต่กลุ่มที่มากที่สุดก็คือชั้นประถมศึกษาค่ะคุณผู้ชม กลุ่มชั้นประถมศึกษาตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงชั้นประถมมีมาก 70-75% เลยนะคะ รองลงมาอยู่ในกลุ่มมัธยมต้น 15-20% ค่ะ ในกลุ่มมัธยมปลายหรืออาชีวศึกษามีอยู่ประมาณสัก 5-10% แต่ตัวเลขลดลงเรื่อยๆ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากเด็กบางส่วนจำเป็นต้องลาออกจากโรงเรียน ลาออกเพื่อไปทำงานช่วยเหลือครอบครัว ไม่สามารถเดินทางออกนอกเขตจังหวัดได้ อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ภาครัฐพยายามทำเรื่องนี้เดินหน้านโยบาย Education for All นะคะ ให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียม แต่ในความเป็นจริง เด็กจำนวนมากยังติดอยู่ใต้เพดานที่มองไม่เห็นทำให้ไม่สามารถไปต่อทางการศึกษาได้ค่ะยังมีอีกหลายโจทย์นะคะสำหรับเด็กๆ และคนที่เห็นโจทย์ของเด็กรหัส G และเด็กจำนวนมากก็คือคุณครู เพราะอยู่ใกล้ตัวเด็กมากที่สุดค่ะ ล่าสุดนะคะ ทีม Runner ลงพื้นที่สื่อสารประเด็นนี้ ผ่านโครงการห้องทดลองพัฒนาระบบนิเวศ เครือข่ายสื่อสาธารณะเพื่อสันติภาพค่ะ
จริงๆแล้ว Education for All มันดีเนาะตัวคอนเซปต์ของมันมันดีมากเลย แต่มันเหมือนเขาให้การศึกษา แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้การทำงานมากเท่าที่ควรอะ
ในตลาดแรงงานก็จะเป็นอีกหนึ่งกำแพงที่จะเข้ามาจำกัดสิทธิ์ของเขา ความจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการทำงานอยู่ ถ้ากลับเข้าไปดูในกฎหมายเนี่ยบางเลขอย่างเช่นศูนย์ตรงกลางศูนย์ศูนย์เนี่ยทำงานได้กับทุกอย่างยกเว้นราชการ และในความเป็นจริงก็คือว่ามันจะมีกระบวนการบางอย่างที่ซับซ้อน เช่นการต้องไปขออนุญาตต่างๆ นานาทำให้เขารู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เป็นสาขาที่มีความเฉพาะเจาะจงมากๆ เลือกคนไทยดีกว่า
มันจะมีบางอาชีพที่เขาสงวนสำหรับคนไทยอะไรเงี้ยเราก็ไปทำไม่ได้ เพื่อนพี่บางคนก็ต้องการเป็นแบบนักพัฒนาชุมชน ซึ่งเขาจบพัฒนาชุมชนมาเนี่ยก็ไปสอบไม่ได้ สุดท้ายเราก็ต้องไปเดินเท้าเข้าแบบร้านอาหารไปเป็นเด็กเสิร์ฟกันไปอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเกิดการจัดการศึกษาในรูปแบบของศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ หรือเราเรียกว่า Migrant Learning Center เพราะนั้นเนี่ยเด็กก็จะอยู่ในโรงเรียนที่รัฐจัดให้ แล้วก็อยู่ในศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติเนี่ยค่ะหรือ Migrant Learning Center หรือ MLC เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพหลักๆของเด็ก2กลุ่ม นอกจากงานการศึกษาแล้วเราก็มีงานอื่นๆ ก็ปรากฏว่ามีเด็กบางส่วนที่เรียนจะจบและเลข 13 หลักก็ยังไม่ได้เลยแล้วไม่สามารถไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ เราก็มีโครงการที่ช่วยเรื่องนี้ เราต้องช่วยพัฒนาสถานะให้เด็กกลุ่มนี้ สามารถมีเลข 13 หลัก สามารถไปใช้ทำงานก็ได้ ใช้เดินทางก็ได้ หรือใช้ต่อในระดับที่สูงขึ้นไปก็ได้ด้วยอะไร
เราอยากจะให้ทางกระทรวงศึกษาธิการและมีการพิจารณาเนาะร่วมกับทางหน่วยงานอื่นๆด้วยให้มีการเปิดโอกาสให้เด็กกลุ่มนี้ได้เข้าไปเรียนในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนแล้วจบออกมาได้เปิดโอกาสให้พวกเขาได้สมัครงานแล้วก็มีงานทำอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการก็ได้อาจจะต้องเป็นแบบพนักงานของแบบสถานที่นั้นๆไปก่อนแล้วถ้าสมมติเขาสามารถพัฒนาสถานะทางบุคคลเขาได้ก็อาจจะมีการขยับขยายให้เขาได้ไปเป็นข้าราชการหรืออะไรก็ดีอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นแบบนักศึกษานักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยก็อยากจะให้รัฐบาลเขาได้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เดินทางอย่างมีอิสระเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะไปติดตามหรือควบคุมการเดินทางของคนกลุ่มนี้ควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้เดินทางอย่างมีอิสรภาพได้แล้ว
คำถามสำคัญคือเมื่อรัฐบาลบอกว่าเด็กทุกคนควรจะได้เรียน แต่ในทางปฏิบัตินะคะ การที่เด็กทุกคนจะได้เรียนเรียนไปก็ไม่สุดทาง พอเรียนจบแล้วบางคนจะมีโอกาสได้งานดีๆ มันก็ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จะทำอย่างไรสำหรับปัญหานี้ชวนคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.นงเยาว์นวรัตน์นะคะ ท่านเป็นอดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมศาสตร์การศึกษา และผู้ก่อตั้งศูนย์พหุวัฒนธรรม และนโยบายการศึกษา อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ วันนี้เด็กข้ามชาติเด็กรหัสจีอยู่ในระดับวิกฤตแค่ไหนคะอาจารย์
ถ้าถามว่าอยู่ในระดับวิกฤตเนี่ยจันว่ามันก็ เลยขีดวิกฤตมาเยอะแล้วล่ะค่ะนะคะจากที่เขาไม่มีโอกาสเข้ามาสู่เส้นทางทางการศึกษาเลยเนี่ยตอนนี้เราก็โอบอุ้มเข้ามาอยู่ได้ในทุกระดับแล้วล่ะเพียงแต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะไม่ยังน้อยไปหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยังมีความเข้าใจผิดอะไรบ้างในสังคมไทยเกี่ยวกับการให้สิทธิ์ในการศึกษาเด็กทุกคนรวมถึงเด็กรหัสจีด้วยค่ะอาจารย์
จะเรียกว่าเข้าใจผิดหรือว่าเราตั้งใจที่จะมอง ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะว่า เราเนี่ยมองว่าการจัดการศึกษาให้กับเด็กข้ามชาติเนี่ย ไม่ใช่เป็นการลงทุน
อืม
นะคะ แต่เป็นการ รับเลี้ยงเด็กของ ลูกเพื่อนบ้านเนี่ยเอาไว้ชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วเราคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมารับกลับ นะคะ เราก็เลี้ยงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่มีนโยบายในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่หรือสิทธิทางการศึกษากับสิทธิในการมีชีวิตรอดของเขาเนี่ยในระยะถัดไป
อือฮึ
อย่างเช่นสิทธิทางเศรษฐกิจหรือสิทธิในการอยู่อาศัยแบบถาวรในประเทศไทยค่ะ
อาจารย์แต่ในคู่ขนานที่สังคมไทยเองก็เป็นสังคมสูงวัยเราต้องการแรงงานที่มีศักยภาพจำนวนมากการพัฒนาเด็กกลุ่มนี้พัฒนาโอกาสให้เขาได้มีชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้ทำงานมันจะไม่ดีกว่าเหรอคะอาจารย์
คือขณะนี้เราคิดว่ามันมีวิธีคิดอยู่สองวิธีคิดเนาะวิธีคิดหนึ่งคือว่าใช่เราต้องการแรงงาน
อือฮึอือฮึ
เข้ามาเขาเรียกว่าพยุงเศรษฐกิจของพวกเราเองโดยเฉพาะพยุงคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย
ค่ะ
แต่คำถามว่าเราต้องเลี้ยงเขาไว้ในประเทศเราหรือเปล่าหรือเราสั่งเข้ามาในช่วงที่เราต้องการ
อาจจะไม่ อือฮึอือฮึ
คือวิธีคิดในเชิงของ ออกแบบของภาครัฐกับพลเมืองเนี่ยมันมีความซับซ้อน
ค่ะ
หลายคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เมื่อไหร่เมื่อเราต้องการเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ import เข้ามาเหมือนหลายประเทศถูกไหมคะเราไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กแล้วจนเขาเติบโตแล้วก็อยู่กับเราอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งอีกแนวคิดหนึ่งคิดว่าเรามองเห็นภาพอนาคตของประเทศไทยแล้วว่ายังไงเนี่ยเราต้องการแรงงาน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
จากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเสริมในทุกๆมิติว่างั้นเถอะใช่ไหมคะเพราะว่าประชากรเราเนี่ยมัน
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่เพียงพอในการมาเติมระบบเศรษฐกิจของเราหรือระบบสังคมของเราที่มันขับเคลื่อนไปในสภาวะปกติถ้าเรามีแนวคิดอย่างนี้เรารู้สึกว่าในเมื่อเขามาอยู่กับเราอยู่แล้วพ่อแม่เขาก็มาเกื้อกูลประเทศเราอยู่แล้วเขาเองก็อยู่เกิดแล้วก็ได้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ทั้งได้รับเกิดที่นี่มีชีวิตอยู่ที่นี่เข้าสู่การศึกษาอยู่ในประเทศของเราเนี่ยมีความคุ้นเคยกับตัววัฒนธรรมเราเนี่ยมากที่สุดอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ถ้าเราขยับสายตามองอีกไปสักนิดหนึ่งเนี่ยเราจะสร้างความมั่นคงร่วมกันทั้งสังคมไทยและกับตัวพวกเขาด้วยเนี่ยถ้าเรามองอย่างเนี้ยเราจะขยับไปเชื่อมระหว่างประตูเศรษฐกิจกับประตูทางการศึกษาเนี่ยให้ประชิดติดกันได้มากขึ้นค่ะและฉันเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่สังคมต้องกระตุ้นให้ภาครัฐ
อืม ค่ะค่ะ
นักการเมืองรัฐบาลที่จะเข้ามาเนี่ยได้ ทบทวนนะคะเรื่องนี้ใหม่ค่ะ
ค่ะเป็นนโยบายภาพใหญ่ทั้งนโยบายการพัฒนาประชากรที่อาศัยอยู่ในประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยนะคะคนที่อาศัยในประเทศแล้วก็นโยบายด้านแรงงานแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์วันนี้ดูเหมือนถ้าเราเจาะเฉพาะกลุ่มเด็กจีขอเป็นคำถามสุดท้ายว่า ประตูโอกาสเรื่องสิทธิ์มันยังหยุดอยู่แค่ประตูรั้วโรงเรียน มันจะเปิดประตูบานนี้ยังไงให้สิทธิ์ของเด็กๆไร้รัฐไร้สัญชาติมันมีมากขึ้นเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนตามหลักสากลค่ะอาจารย์
ค่ะ ขณะนี้เนี่ยถ้าสมมติเรามอง แยกแยะนิดหน่อยนะคะว่าเด็กกลุ่มไร้รัฐไร้สัญชาติหรือว่าเด็ก ลูกหลานของทายาทแรงงานข้ามชาติเนี่ยเด็กซึ่งเกิดแล้วก็ เข้าสู่ระบบการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยนี่เป็นกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มที่เด็กเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าประตูทางการศึกษาซึ่งเหมือนกับการพัฒนาต้นทุนให้กับพวกเขาเนี่ยมันได้เปิดประตูบานอื่นๆให้กับเขาพอสมควรแล้วล่ะขณะนี้นั่นก็คือเปิดประตูให้เข้าสู่เราเรียกว่าอาชีพชนชั้นกลางแล้วกันซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพที่แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ
อันนี้เริ่มเปิดประตูนะคะอาจจะมีทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการตำแหน่งผู้ช่วยผู้ประกอบการในลักษณะต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เปิดประตูให้กับเด็กกลุ่มนี้อีกส่วนหนึ่งก็เขาเรียกว่าภาคแรงงานที่ไม่ใช่ภาครัฐไทยอย่างเช่นสมมติว่ากลุ่มผู้ช่วยพยาบาล
อืม
ซึ่งดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ในจังหวัดเชียงใหม่เด็กกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย
โอ้ค่ะ
ตำแหน่งผู้ช่วยของผู้ช่วยพยาบาลอีกทอดหนึ่งนะคะก็เป็นเด็กกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับการฝึกอบรมเทรนนิ่งมาในเชิงวิชาชีพอย่างดีหรือในส่วนขององค์กรระหว่างประเทศนานาชาติเนี่ย
อืม
ก็ได้อาศัยเด็กกลุ่มนี้ซึ่งมีทักษะทางภาษาในหลากหลายภาษาและสุดท้ายที่อยากจะเกริ่นคือว่าขณะนี้เนื่องจากระบบเศรษฐกิจระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าระบบเศรษฐกิจในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเนี่ย นักลงทุนชายแดนไทยหรือคนไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเด็กกลุ่มนี้อย่างมหาศาล
ค่ะ
เพราะเขาสามารถสื่อสารภาษาไทยได้เข้าใจ วัฒนธรรมไทยและ
อืม
วัฒนธรรมต้นทาง
อือฮึ
มีภาษาทั้งภาษาแม่ของเขาภาษารัฐชาติประเทศเมียนมาและภาษาไทยที่ผ่านมาเนี่ยทุนไทยเนี่ยคาดหวังมากๆนะคะที่จะใช้ประโยชน์จากการลงทุนของรัฐไทย
ค่ะ
ถ้ามองอีกด้านอันนี้คือพูดถึงภาครัฐใช่ไหมถ้าพูดถึงภาคประชาชนดิฉันคิดว่า แก่นของสังคมไทยหรือสังคมในภูมิภาคเนี่ยเราใช้ระบบเมตตาธรรมเนี่ยเป็นแก่นในการโอบอุ้มในการอยู่ร่วมกันอยู่แล้วนะคะถ้าเราใช้
อืม ค่ะ
ความรู้สึกมโนธรรมสำนึกเรื่องเมตตาธรรมขับเคลื่อน ชีวิตทางสังคมของเราเนี่ย
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ไม่ยอมให้ อคติเรื่องชาติพันธุ์หรือรัฐชาติเนี่ยหรือพรมแดนรัฐชาติเนี่ยมาบดบังเขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นแก้วเจียระไนอยู่ในชีวิตของพวกเราอยู่แล้วดิฉันเชื่อมั่นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะคลี่คลายไปได้ค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เป็นโจทย์ของเด็กจำนวนมากหลักแสนคนเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นกลุ่มเด็กที่เขามีศักยภาพค่ะหลายคนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาแต่ประตูที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมีชีวิตทำงานได้เรียนได้แบบสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่เป็นโจทย์ที่จำเป็นต้องอาศัยการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายและความเข้าใจของคนในสังคมด้วยนะคะเพื่อให้เด็กซึ่งเป็นคนของวันนี้ได้เป็นอนาคตของสังคมด้วยค่ะทั้งหมดคือเสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้นะคะลารายการไปเลยพร้อมอาจารย์นงเยาว์นะคะสวัสดีค่ะ
มอง